เด็ดพี่เพคะ เด็ดพี่เพคะ ต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอม
พวกเจ้ามันไม่ได้เรื่อง กับอีกแค่นางหญิงป่าผู้เดียวก็สู้มันไม่ได้ พวกเจ้าทุกคนสมควรถูกลงโทษ ทหาร ทหาร
ท่านเจ้าค่ะ
คุมตัวนางกำนันพวกนี้ไปขังไว้
องค์หญิงเพคะ ได้โปรดเมตตาพวกหม่อมฉันเถอะนะเพคะ
เราปราณีกับพวกเจ้าที่สุดแล้ว เอาตัวไป
องค์หญิงเพคะ องค์หญิงเพคะ เกิดอะไรขึ้นเพคะ เสียงดังไปจนถึงหน้าตำหนัก
คุณท้าวมายา ช่วยพวกเราด้วย
อ้าว นี่เจ้าเป็นใคร
นี่มาลา นางกำนันคนใหม่ของเรา
ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ปล่อยโอ๊ยปล่อยโอ๊ย โอ๊ยนางบ้าปล่อยมือพร้อมกันได้
เป็นอะไรหรือเปล่ากุลาเจ็บตรงไหนไหม
ไม่ต้องได้ค่ะ ข้าได้ยินนางองค์หญิงนั่นบอกว่าแกเป็นกาลกินี่
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ปากหม่อมเช่นนี้น่าจะปล่อยให้องค์หญิงสร้อยสุวรรณลงโทษเจ้า
นั่นน่ะสิ พระธิดาไม่น่าช่วยแม่กุลาคนนี้เลย
ยิ่งกว่างูเห่าซะอีก
พวกแกปากมากนัก
ทำอะไรกันน่ะ
แต่มันผิดธรรมเนียมนะเพคะ การสรรหานางกำนันเป็นหน้าที่ของหม่อมฉัน
แต่เราถูกใจมาลา มาลาจะต้องมาเป็นนางกำนันคนสนิทของเรา
แต่ว่า
นี่เป็นความประสงค์ของเรา คุณท้าวมายาไม่ควรขัด มาลาจะต้องมาเป็นนางกำนันของเรา นางเก่งมีฝีมือ สามารถปกป้องเราจากอันตรายได้ เราต้องการนางกำนันเช่นนี้แหละ ไม่ใช่นางกำนันอย่างพวกมัน นางพวกนี้เนี่ย เมื่อภัยมาถึงตัวก็หนีเอาตัวรอดกันหมด ไล่พวกมันออกไปจากตำหนักเราเดี๋ยวนี้
องค์หญิงเพคะ
มีอะไรมาลา
องค์หญิงรับสั่งว่าจะมอบรางวัลให้หม่อมฉันใช่ไหมเพคะ
แล้วเจ้าอยากได้อะไรล่ะ บอกเรามาได้เลย
หม่อมฉันอยากทูลขอให้องค์หญิงทรงอนุญาตให้นางกำนันพวกนี้ถวายงานองค์หญิงต่อไปเพคะ
อย่าถือสากุลาเลยนะจ๊ะคุณท้าววิไล กุลาไม่ได้ตั้งใจพูดจาไม่ดีหรือทำไม่ดีหรอกนะจ๊ะ
<laughs> ครั้งนี้ถือว่ากุลาทำดีไปคะ โชคดีเสียจริง ที่มาลาได้เป็นนางกำนันขององค์หญิงสร้อยสุวรรณเป็นไปตามแผนของฉันเลยไปคะ
แล้วหลังจากนี้คุณท้าวจะทำยังไง
ไม่ต้องทำอะไรแล้วไปคะ รอให้มาลาสืบข่าวจากพวกพระสนมมาบอกเราหากมีเรื่องอะไรไม่ชอบมาพากลเราจะได้ไหวตัวทันไปคะ อ้าวแล้วนี่จะไปไหน
ข้าจะไปอยู่กับสโหนเอ้ยองค์หญิงนะสิ
จริงเหรอเพคะพระธิดา
โหนี่เหรอที่พักของแกนางสโหน่น้อย
นี่แม่กุลาบังอาจมาใช้วาจา
ช่างเถอะจ้ะพี่จิตตาพี่วดี กุลาชอบที่นี่ไหมจ๊ะ
โอ้ชอบสิชอบมากด้วย
นี่แม่กุลาลงมานี่เดี๋ยวนี้นะ บอกให้ลงมานี่ไง ลงมา
ปล่อยบอกให้ปล่อยไง
ลงมา
กุลามาเหนื่อยๆมานั่งพักก่อนนะจ๊ะ มานั่งพัก พี่ๆไปหาน้ำมาให้กุลากินนะจ๊ะ
เพคะพระธิดา
ชอบไหม
ชอบมากเลย
แม่กุลาผู้นี้ทั้งกิริยามารยาทสามีกว่าชาวป่าที่หม่อมฉันเคยพบมาในตลาดซะอีกเพคะพระมเหสี
ใช่เพคะ แม่กุลามีแต่จะทำให้พระธิดาเสื่อมเสีย
โอ้ยไปอยู่วังไม่ทันข้ามวันก็ก่อเรื่องก่อราวซะแล้ว
เราก็เป็นห่วงสโหน่น้อยเรื่องแม่กุลาอยู่มาก แต่สโหน่น้อยยืนกรานว่าแม่กุลาคือผู้มีพระคุณ คุณท้าวจะให้เราพูดอะไรได้
วดีจิตตา รีบกลับไปถวายงานพระธิดาเถอะ
จ้ะป้าวิไล
เดี๋ยวก่อน แล้วพวกเจ้าสองคนคอยจับตาดูกุลาให้ดีๆนะอย่าให้อยู่ใกล้ชิดพระธิดาจนเกินไปเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
พระมเหสีเพคะ ดูสีพระพักตร์ไม่ค่อยดีเลย กังวลเรื่องแม่กุลาเหรอเพคะ
เรากังวลเรื่องท่านราชโหราบอกเราต่างหากคุณเท้า
ข้าพุทธเจ้าไม่อาจไปพบพระมเหสีที่เรือนท้ายวังได้ เนื่องจากพระราชโองการขององค์เหนือหัวที่รับสั่งห้าม
เรื่องนั้นเราเข้าใจดี แต่ว่าท่านราชโหรามีเรื่องอะไรหรอเห็นคุณเท้าบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ
เรื่องพระธิดาสโนน้อยพระเจ้าค่ะ
สโหนน้อยหรอ
พระเจ้าค่ะ เมื่อหลายวันก่อนตอนเกิดพายุข้าพุทธเจ้าได้ทำนายดวงเมืองไว้พระเจ้าค่ะ
และเกี่ยวอะไรกับสโหนน้อย
เพราะนครลมพิสัยรอดพ้นจากภัยพิบัติมาตลอดหลายปีนี้ก็ด้วยดวงพระชะตาของพระธิดาสโนน้อยค้ำชูไว้พระเจ้าค่ะ แต่มาบัดนี้ดวงพระชะตาของพระธิดาสโนน้อยกำลังเดินเข้าสู่มรณะพระเจ้าค่ะ
ท่านราชโหราหมายความว่าลูกของเราจะตายงั้นเหรอ
พระอาญามิพ้นเกล้า ดวงพระชะตาของพระธิดาสโนน้อยยังไม่ถึงคาดพระเจ้าค่ะ แต่จะทรงมีวิบากกรรมหนัก
ท่านราชโหราอย่าพูดจาคดเคี้ยวชักแม่น้ำทั้งห้าอยู่เลยมีอะไรก็บอกเราตรงๆว่าเราจะช่วยลูกของเราได้ยังไง
พระเจ้าค่ะวิธีจะรักษาพระชีวิตของพระธิดาไว้ก็คือ
ก็คืออะไรท่านราชโหรา วิบากกรรมของลูกเราหนักหนาสาหัสเพียงใดนะคุณเท้า วิธีการแก้ไขจึงมีเพียงแค่ ขับไล่ลูกของเราออกจากนครโรมวิสัยไปถึง7 ปี จะไม่มีหนทางอื่นจริงๆหรอคุณเท้า
ท่านราชโหราทูลยืนยันแล้วเพคะ ว่าไม่มีหนทางอื่น ทำพระทัยเถอะเพคะ ดีนะที่ท่านโหรากราบทูลล่วงหน้าให้พระมเหสีทรงทำพระทัยไว้เพคะ เพราะยังไงเรื่องขับไล่พระธิดาออกจากโรมวิสัยต้องเกิดขึ้นตามพระชะตาเพคะ
เราทำใจไม่ได้หรอกคุณเท้า ลูกของเราถูกขับไล่ออกจากวัง เพื่อช่วยให้บ้านเมืองอยู่รอดนะคุณเท้า
ไม่ใช่บ้านเมืองรอดอย่างเดียวนะเพคะ การออกจากบ้านเมืองครั้งนี้ก็จะทำให้พระธิดารอดจากเงื้อมือของพระสนมมณีการและท่านอมาตย์ชัยยะนะเพคะ ทรงเชื่อท่านราชโหรา และหม่อมฉันสักครั้งนะเพคะ และเพื่อพระธิดาเองถึงจะต้องออกระหกระเหิน นอกวัง7 ปี แต่ถ้าพ้นวิบากกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะเพคะ
สนอง น้อยครวญครำรำไห้พิบัติภัยกระหน่ำหอม รม วิสัย เห็นไพรฟ้ายากแค้นลำเข็นใจ หฤทัยร้าวรานสุด จะทน
ลูกไปได้ยินหรือได้ฟังอะไรมาหรอ
ตอนที่ลูกออกไปดูแลราษฎรที่เกิดอุทกภัย ลูกได้ยินชาวบ้านพูดกันว่าที่น้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้เป็นเพราะ
เพราะอะไรเหรอลูก
ว่าเสด็จพี่สโหนน้อยไม่ได้เป็นผู้มีบุญญาธิการอย่างที่กล่าวอ้าง หากแต่เป็น กาลากินีบ้านกาลากินีเมืองเพคะ
อะไรนะ
เราเป็นกาลากินีอย่างที่ใครๆเขาพูดจริงๆหรอ ถ้าจริง เราต้องทำยังไงถึงจะช่วยนครหลวงพิสัยได้
วดี ดูแม่กุลาผู้นี้สิมันมาอาจนัก
อย่าจิตรา
ทำไมล่ะ
ปล่อยมันนอนไปเถอะ ดีเหมือนกันมันจะได้ไม่ต้องมาตามติดพระธิดาของพวกเรา
ก็จริงของเจ้า
เราไปตามหาพระธิดากันเถอะ
ใครอยากจะติดตามพระธิดาของแกกันล่ะ ถึงเวลาหาแหวนแล้ว นางสโหนนี่มันแอบแหวนยาวิเศษของมันข้างใน เฮ้ย ตรงนู้นก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มี นางสโหน่น้อยแกนี่มันร้ายไม่ใช่เล่นรู้จักซ่อนของสำคัญไว้ด้วย เฮ้ย หรือที่นางสโหน่น้อยมันซ่อนแหวนเอาไว้เพราะมันมีใจให้พ่อรูปงามของข้า เฮ้ย เฮ้ย อย่าฝันไปเลยพ่อรูปงามต้องเป็นของข้าไม่ใช่ของแกนางสโหน่น้อย เฮ้ย
องค์ชาย แล้วพวกหมื่นชายไปไหนล่ะ
ไปหาอาหารน่ะ
เอา ทำไมไม่บอกข้าล่ะนี่ข้าไม่อยากจะบอกนะว่าข้าเนี่ยหาอาหารเก่งกว่าใครในพงไพรเชียวนะ
ขี้โม้โอ้อวดกว่าใครเหมือนกัน
เฮ้ย โอ้ย พระอนุชา โอ้ย องค์ชายลงมาเล่นน้ำด้วยกันเถอะ สนุกกว่านั่งข้างบนอีกนะ
เราชวนเสด็จพี่แล้วแต่เสด็จพี่ไม่ยอมลงมา
เอาโถน่าเสียดายจังโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะองค์ชาย
นั่นสิพระเจ้าค่ะเสด็จพี่ยอมตามใจหม่อมฉันยอมให้หม่อมฉันได้เล่นน้ำแล้วทำไมไม่มาสนุกด้วยกันล่ะพระเจ้าค่ะ
พี่เห็นเจ้ากับกระทิงสนุกพี่ก็สนุกไปด้วย
โอ้ยเอานะเล่นน้ำกันต่อดีกว่า นี่เลยนี่เลย โอ้ยพออนุชา
รอเราก่อนนะ ให้เรากลับเมืองไปกราบทูลเสด็จพ่อว่าราชกิจเรียบร้อยซะก่อน เราจะรีบตามหาเจ้าสโนน้อย
นี่แหละโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย เอ้ยใช่เลย
พระธิดาเพคะ อย่าทรงคิดมากเลยนะเพคะ
พระธิดาไม่ได้เป็นดั่งคำครหาของชาวประชาหรอกนะเพคะ
เราไม่ได้เสียใจคำครหาของชาวบ้านหรอกนะพี่วดีพี่จิตราแต่เรากำลังคิดว่าเราจะช่วยเหลือชาวบ้านผ่านความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นครั้งนี้ได้ยังไงต่างหาก
อยากให้พวกชาวบ้านเห็นน้ำพระทัยของพระธิดาเหลือเกินเพคะ
เราไม่หวังให้ใครรู้หรอกนะ แค่ช่วยชาวบ้านได้ก็พอแล้ว
แล้วพระธิดาจะทำยังไงเพคะ
ก่อนอื่นเราจะไปทูลเสด็จพ่อให้มีพระราชโองการเปิดท้องพระคลังหลวงและนำข้าวปลาอาหารออกมาแจกจ่ายให้ชาวบ้านที่ประสบอุทกภัย อย่างน้อย ก็บรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านได้บ้าง
นางมาลาผู้นี้ยังไม่ทันจะรู้หัวนอนปลายเท้าเลยเพคะพระสนม องค์หญิงสร้อย ก็รับนางคนนี้มาเป็นนางกำนัลคนสนิท
คุณเท้าบอกเราเองไม่ใช่หรอ ว่านางมาลามีฝีไม้ลายมือในการต่อสู้
หม่อมฉันก็ไม่ได้เห็นด้วยตาหรอกเพคะ แต่หม่อมฉันได้ยินพวกนางกำนัลที่ตามเสด็จองค์หญิงสร้อย โจษจันกันถึงเรื่องนี้
หญิงทั่วนครรุมพิสัย จะมีใครเก่งกาจเรื่องการต่อสู้บ้าง มันน่าแปลกอยู่นะคุณเท้า
นั่นสิเพคะ
ไปตามลูกสร้อย กับนางมาลาไหมค่ะเดี๋ยวนี้
เพคะพระสนม
หมดกันแล้วข่าวเนี่ย
อะไรท่านพี่ชัยยะ
ก็พระธิดาสนุน้อยนี่สิ กล้าไปกราบทูลองค์เหนือหัวให้เปิดท้องพระคลังหลวง นำข้าวของเงินทองและอาหารไปแจกจ่ายราษฎรที่เดือดร้อนเพราะอุทกภัย
อะไรนะ เช่นนั้น อาหารและข้าวของที่มีค่าในท้องพระคลัง ก็ล่อยหลอหมดนะสิ
ก็ใช่น่ะสิพี่ถึงได้โกรธนี่ไง
นางสโหนน้อยนางบ้า อกข้าจะแตกตาย เราจะทำยังไงกันดีท่านพี่
นี่คือหน้าไม้เพคะ พวกนายพรานมักใช้ออกล่าสัตว์
หน้าไม้เหรอ หน้าไม้ของพวกนายพรานเป็นอย่างนี้นี่เอง
นั่นอะไรนะเพคะองค์หญิง ว้าย ตายแล้วองค์หญิงอย่ายิงเพคะอย่ายิง องค์หญิง
เราไม่ยิงหรอก แต่หากวันใดคุณเท้าขัดใจเราแล้วก็ เรายิงแน่
หม่อมฉันเหรอเพคะจะขัดพระทัยองค์หญิง ไม่เคยไม่เคย
ว่าแต่คุณเท้ามาหาเราทำไม เวลานี้คุณเท้าต้องถวายงานหม่อมแม่นี่
ใช่ว่าอยากมาหาซะเมื่อไหร่
อะไรนะ
พระสนมทรงมีรับสั่งให้องค์หญิงขึ้นเฝ้าไปคะ
หม่อมแม่ หม่อมแม่เรียกหาเราเหรอ
เพคะ ทรงเรียกหาองค์หญิงแล้วก็มาลา นางต้นห้องคนใหม่ ให้ขึ้นเฝ้าเพคะ
ว่ายังไงท่านพี่คิดออกหรือยัง
จะไปไหนพระสนม
ข้าจะไปกราบทูลองค์เหนือหัวไม่ให้เปิดท้องพระคลังข้าวของที่มีค่าเป็นของเราทั้งนั้นทำไมต้องเอาไปแจกจ่ายราษฎรตามที่นางสโหนน้อยขอด้วยอ่ะข้าไม่ยอม
พระสนม องค์หญิงสร้อยสุวรรณกับนางกำนันคนใหม่มาแล้วเพคะ
นางกำนันคนใหม่อย่างนั้นเหรอ
หม่อมแม่เรียกหาลูกกับมาลา มีอะไรเหรอเพคะ
แม่กำลังคุยกับท่านลุงอยู่ ให้นางกำนันของลูกออกไปก่อน
ใครเป็นคนรับนางกำนันใหม่เข้ามา
เราเองท่านลุง
ทำไมไม่บอกลุงก่อนพระเจ้าค่ะ
ก็นางสโหนน้อยเนี่ยสิ มันพาหญิงชาวป่าเข้ามาในวัง นางนั่นน่ะมันรังแกเราด้วย แต่โชคดี มาลามาช่วยเราไว้ เราก็เลยให้มาลามาคอยดูแลเรา
เรื่องนางกำนันเอาไว้ก่อนตอนนี้เราต้องช่วยกันคิดว่าจะจัดการนางสโหนน้อยยังไงก่อนที่มันจะปล้นพระคลังหลวงจนหมด
ปล้นพระคลังหลวง เกิดอะไรขึ้นไหมคะหม่อมแม่
เจ้าสุริยวุฒิเมื่อชะตาของเจ้าเข้าสู่มรณะเจ้าจะต้องตายด้วยพิษสายที่ข้าคายไว้พิษของข้าจะคงอยู่ชั่วกับชั่วกัน
ท่านตาท่านยายจ๋าคืนนี้ขอสโหนน้อยเข้าไปนอนด้วยนะจ๊ะ
นางองค์หญิงมันทำอะไรของมัน
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า
ลูกแม่ทูลา
ออกไปพระธิดาสโหนน้อยมีพระธิดากากินีพวกเราก็จะผ่าสุขปลอดภัยออกไปออกไปเลยออกไปออกไปเลยกากินีพระธิดากากินีออกไป
ชายไม่มีลมหายใจแล้วอ่ะ ชายไม่มีลมหายใจแล้วอ่ะ
เสด็จพี่สวรรคตแล้ว
อยากจะบอกเหตุผลให้ใครเข้าใจ ที่เก็บหัวใจ ดวงนี้ไว้รอเธอ ถึงแม้ไม่มีความหมายขอเพียงชื่นใจยามพบเจอ หลับตาลงก็เห็นหน้าเธอทุกที เหมือนคนโง่ที่รักเขาเพียงข้างเดียว ไม่มีสิทธิ์แค่คิดก็โดนกีดกัน ถูกเย้ยยันกลั่นแกล้ งไม่ปราณี จะนานเท่าไรก็รอ ได้ใกล้ชิดเธอขอแค่นี้ มอบความรักภักดีเต็มหัวใจ